หัวหน้าผู้ออกแบบตัวละครเกม Concord จาก Firewalk พร้อมแล้วที่จะผลักดันเกมนี้ต่อไปในอีกหลายปีข้างหน้า คือเรียกว่าวางแผนแบบ long term คุณแซนเดอร์เนี่ยตอบกลับมาว่า แต่ทำไมฉันต้องสนใจด้วยล่ะกับไอ้คนบ้าคนประหลาดที่ไร้ความสามารถและเกลียดเกมนี้ คือเขาใช้คำว่า talentless freak ก็คือแปลว่าเหมือนแบบพวกคนบ้าคนเพี้ยนที่ไร้ความสามารถอะไรแบบนี้นะ จากตัวเลขของผู้เล่น ตอนที่ผมกำลังอัดอยู่นี่ ยอดผู้เล่นเหลือเพียง สองร้อยหกสิบเจ็ด คนเท่านั้น โอเค สวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TALK CONTROL นะครับผม แล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่กับตอง TALK CONTROL ครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็จะมาแจ้งข่าวข่าวหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันเป็นเกมที่ปล่อยออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นข่าวอยู่ เป็นข่าวอยู่ช่วงหนึ่งแล้วกัน แล้วเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้เห็นเนื้อหานี้จากช่องของผม แล้วก็ช่องอื่นๆเยอะแยะมากมาย บางคนได้ไปทดลองเล่นกันมาแล้วด้วยนะครับ ในสื่อรีวิวต่างๆ เราจะได้เห็นค่อนข้างมากนะครับ ในขณะที่ทุกๆคนเนี่ยกำลังเฉลิมฉลองกับชัยชนะ สิบ ล้านชุดของ Black Myth Wukong เนี่ย และตัวเลขเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะมีคนที่เรียกว่ายังไงอะ เอ่อ ยังสเปคคอมไม่พร้อม หรือว่ายังรอที่จะซื้อคอนโซลเพื่อจะเล่น หรือรอเก็บตังค์รอสิ้นเดือนอะไรแบบนี้ก็ตามนะ เพราะฉะนั้น สิบ ล้านชุดมันจะไม่ได้จบแค่นี้นะ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าความนิยมของเกมฝั่งเอเชียเนี่ยได้รับความได้รับการยอมรับเนี่ยสูงมากๆอย่างเห็นได้ชัดนะครับ รวมถึงรุ่นน้องที่กำลังจะมาเป็นแนวร่วมเป็นเกมแบบ จอมยุทธ ที่กำลังจะคลอดออกมาตามกัน อย่างเช่น Phantom Blade Zero นะ ซึ่งเกมนี้ผมบอกเลยนะว่า คือถ้ามันมาพร้อมกันเนี่ย โอ้ตัดสินใจยากเลยนะ ผมว่าเด็กๆรุ่นผมอะโตมากับภาพยนตร์จีนกำลังภายในจอมยุทธอะไรพวกนี้เยอะแยะนะ อย่างเราดูเปาวุ้นจิ้นกันอะใครๆก็ชอบจั่นเจานึกออกปะเออการท่วงท่ากระบี่กระบองเขาแบบ มันจะมีเอกลักษณ์ของจีน แล้วทีนี้มันถอดเข้าไปอยู่ในเกมเว้ย แล้ว Phantom Blade Zero เนี่ยมันมันก็ออกไปทางแอคชั่นที่ดูแล้วเหมือนจะเล่นง่ายกว่า Black Myth Wukong ด้วยนะ ถ้าใครไม่ชอบแนวแบบที่มันต้องตายบ่อยๆ ที่ต้องกลับมาสู้บอสยากๆจำ move แบบออกแนว Souls นิดๆเนี่ย Phantom Blade Zero อาจจะเป็นคำตอบของคุณนะ เพราะมันมีการกด finish ศัตรูมีท่าแบบ combo หล่อๆ เท่ๆ แบบจอมยุทธอ่ะน้องๆ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาพร้อมกันเนี่ยผมเองอาจจะแบบไม่รู้นะ ตัดสินใจยากเหมือนกันถ้าต้องเลือกเกมใดเกมหนึ่งนะ คือมีแต่คนเรียกว่าใจจดใจจ่อที่จะรอสนับสนุน Phantom Blade Zero ที่จะมาต่อจาก Black Myth Wukong ที่เป็นเกมแนวจีนๆแบบนี้ และในฝั่งของ Stellar Blade ก็เช่นกันนะครับ ฝ่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับรูปร่างของตัวละครที่สวยเกินไป และนักวิจารณ์ฝั่งตะวันตกที่พากันพูดในเชิงลบ เกี่ยวกับการออกแบบตัวละครผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบนะครับ กวาดรายได้ไปอย่างมหาศาลต่อเนื่อง ออก ดี แอล ซี ขายชุดอะไรมา Player ก็พากันสนับสนุนซื้อกันเรียกว่ายอดทะลุแซงเกมบางเกมที่ขายยังไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำนะฮะ ข้ามไปทางฝั่งของเกมออนไลน์บ้าง The First Descendant ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าภาพลักษณ์ที่สวยงามดึงดูด มันขายได้เว้ย และแน่นอนออนไลน์ พี วี อี แบบเนี้ยไม่ค่อยมีใครสนใจเนื้อเรื่องถูกไหมก็จะเข้าไปเก็บเวลเล่นฟาร์มของอะไรกัน ส่วนมากเป็นเรื่องปกติก็แน่นอนมันจะมีคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างอันนี้เรื่องธรรมดานะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวละครที่เป็นอาหารตาแล้วก็ skin สวยๆงามๆเนี่ยมันพาให้เกมเมอร์หลายคนอยากจะแวะเวียนกลับไปจ่ายเงินเติมตังค์ซื้อตัวซื้อ skin แบบนั้นมาใช้กันอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงเกมที่เปิดให้ทดลองเลยนะ เอออย่าง Mecha Break เงี้ยเกมหุ่นยนต์น่ะน้องๆเกมหุ่นยนต์กันดั้มที่ gameplay โคตรมันดีนะผมได้เข้าไปลองแป๊บนึงด้วยก่อนที่มันจะปิดนะแล้วก็จริงๆเขาไม่ต้องใส่ตัวละครผู้หญิงสวยๆในชุดรัดรูปลงไปก็ได้นะแต่เขาใส่เว้ย เออใครจะไม่นึกว่าเกมหุ่นยนต์เราจะได้เห็นแต่หุ่นยนต์เราได้เห็นคนขับด้วย แล้วก็ มีตัวเกมอย่างเช่น Wild Assault ที่ไม่ใช่คนแล้วเป็นสัตว์ เป็นสัตว์แนวชุดเป็นแนวเหมือนจะ hero shooter เหมือนกันแต่ตัวละครเป็นสัตว์มีทั้งสัตว์แบบหล่อๆเท่ๆกล้ามๆนะแล้วก็มีสัตว์แบบน่ารักคิคุเซ็กซี่ด้วยนะเพื่อนๆก็ได้รับความนิยมกันแบบล้นหลามในช่วง Open Beta Test นะครับผม ทุกเกมที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันมีจุดยืนที่สวนกระแสความ woke แบบชัดเจนนะจนมีแต่ player เนี่ยให้ความสนใจและก็รับรู้ได้ว่า ผู้พัฒนาต่างๆเหล่านี้ยืนอยู่ข้างใครและใครยืนอยู่ข้างพวกเราชาวเกมเมอร์นะครับผม แต่ถึงกระนั้นเองนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีเรื่องน่ายินดีของกองเชียร์ฝั่ง woke นะครับนั่นก็คือเกม Hero Shooter ที่ภูมิใจนำเสนอของพวกเขานั่นก็คือเกม Concord นั่นเอง ซึ่งเหล่าเกมเมอร์ที่สนับสนุนฝั่งเขาไม่รู้เป็นเกมเมอร์หรือเปล่าหรือเป็นแค่นักวิจารณ์หรือเป็นสื่อก็ตามเนี่ยก็บอกว่านี่แหละจะเป็นเกม Hero Shooter ที่มาครองใจ ผู้เล่นทุกๆคนในโลกใบนี้นะครับผม Concord เนี่ยมันก็ได้คลอดออกมาหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยได้เข้าไปทดลองกันแล้วแม้ยอดผู้เล่นในช่วงแรกจะไม่เป็นไปตามเป้านะครับพวกเขาก็ยังเชื่อว่าตัวเกมจะทำได้ดียิ่งขึ้นในวันที่มันเปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่แล้ว Concord ก็ได้ตายลงไปแบบชนิดที่เรียกว่าตอกฝาโลง ด้วยผู้เล่นรวมไม่ถึงเจ็ดร้อยคน ที่เล่นพร้อมกัน อีกสามคน <laughs> อีกสามคนมึงมาช่วยกันเล่นหน่อยไม่ได้เหรอจะได้ครบเจ็ดร้อยยังไงล่ะ อยากจะร้องไห้จริงๆและภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะเพื่อนๆหลังจากวันที่เกมออกขายอย่างเป็นทางการผู้เล่นก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเหลือเพียงแค่ สองร้อย ห้าสิบสี่ คนเท่านั้นเอง แต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่ายอดผู้เล่นที่ทะยานลงแบบนี้ ทางฝั่งผู้พัฒนาของเขาเนี่ยก็ยังคงไม่ยอมแพ้นะครับเพื่อนๆ จอห์นไวส์นิวกี้หัวหน้าผู้ออกแบบตัวละครเกม Concord จาก Firewalk พยายามจะขายเกมนี้โดยอ้างว่าเขาและทีมพัฒนาเนี่ยพร้อมแล้วที่จะผลักดันเกมนี้ต่อไปในอีกหลายปีข้างหน้า คือเรียกว่าวางแผนแบบ long term เป็นเกม live service ระยะยาวว่าอย่างนั้น ในบทสัมภาษณ์กับ พี ซี Gamer จอห์นไวส์นิวกี้เนี่ยบอกว่า Concord เป็นเกมที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับมนุษยชาติ และมีความลึกซึ้งมาก ฉันหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าผู้คนจะได้ลองเล่นเกมนี้กัน เขากล่าวเสริมอีกว่าเราภูมิใจกับเกมนี้เป็นอย่างมาก เราพร้อมและพร้อมผลักดันเกมนี้ ที่จะให้มันเติบโตไปอย่างต่อเนื่องในหลาย ๆ ปีต่อ ๆ ไป และมันจะเป็นเกม hero shooter ที่ครองใจผู้เล่นทุก ๆ คน <laughs> แต่ในเวลานี้ แต่ในเวลานี้ Concord ก็ถือว่าเป็นเกมที่ได้ตายสนิทแล้วอย่างเป็นทางการ โดยจำนวนผู้เล่นพร้อมกันในวันที่เกมเปิดตัวบน Steam ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วง Open Beta ของเกม Fireworks Studio นั้นทำได้แต่โทษตัวเองเท่านั้น เพื่อนๆครับ เกม Concord เคยได้เปิดตัวครั้งแรกในงาน PlayStation State of Play ผู้เล่นต่างก็แสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเกมนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกมที่เน้นการใช้สรรพนามที่ไร้สาระ และการออกแบบตัวละครแบบ DEI แต่การตอบกลับของผู้พัฒนานั้นยังคงมั่นใจใน ไอ พี นี้ของพวกเขา คิมครายผู้อำนวยการฝ่าย ไอ พี คือเขาเรียกว่าเหมือนเป็นฝ่ายเทคนิคที่ออกแบบธีมออกแบบแฟรนไชส์เนี้ยอธิบายง่ายๆ เขาได้ปัดกระแสเชิงลบจากผู้วิจารณ์หรือผู้ทดลองต่างๆนะครับ แล้วก็บอกว่าใช่แล้วไอ้ตัวอย่างที่ทุกคนเห็นในงาน State of Play นั่นน่ะมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆจากสิ่งที่พวกเราจะพยายามนำเสนอกันยังไงล่ะ เรายังคงรู้สึกตื่นเต้นกับ ไอ พี นี้และเกมนี้จะไปอยู่ในมือของทุกๆคนและ ไอ พี นี้จะเป็น ไอ พี ที่ทุกคนรัก คุณคิมเนี่ยยังพูดต่ออีกว่าฉันตื่นเต้นมากที่ ไอ พี นี้จะให้ผู้คนได้เจาะลึกลงไปในกาแล็กซี่ เนื้อหาใหม่ๆเหล่านี้จะออกมาในทุกๆสัปดาห์ ทุกๆคนจะเริ่มหลงไหลและรักในความลึกซึ้งของตัวละคร นั่นเป็นสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ที่เราอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆลงไป บุคลิกของแต่ละตัวละครจะถูกเปิดเผย ความสัมพันธ์ของพวกเขาจะถูกเปิดเผยสำหรับพวกคุณ เรื่องราวเบื้องหลังของพวกเขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณจะไม่สามารถหาได้จากเกมไหนๆ และแน่นอนตัวอย่างแรกที่พวกคุณเห็นนั้นมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเอง หลังจากนั้นอดีตผู้พัฒนาเกม Concord ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาอ้างว่าเขาออกไปทำงานกับ พับ จี Studio เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ต่อว่าเกมเมอร์ที่ต่อต้าน Concord และวาระ DEI ของบริษัทเนี่ย เขาใช้ชื่อทาง X เนี่ยว่า Anim Sander ในโพสต์ของ X เนี่ยเขาเฉลิมฉลองในการเปิดตัวเกม Concord ว่าวันนี้เป็นวันที่เปิดตัวเกม Concord อย่างเป็นทางการน่ะฉันรู้สึกภูมิใจกับทีมงานและสิ่งที่พวกเขาสร้างและทำมันสำเร็จอย่างมาก มันเป็นงานที่ต้องใช้ความรักอย่างที่สุด ฉันเล่นเกมนี้บ่อยมากในช่วง Early Access เมื่อไม่กี่วันก่อน และฉันตื่นเต้นมากที่เกมนี้จะเปิดตัวให้ทุกๆคนได้เล่นอย่างเป็นทางการน่ะ อดีตผู้พัฒนาคุณแซนเดอร์เนี่ยก็ได้ย้ำอีกว่า ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่เกมนี้มันจะเป็นเกมระดับ Triple A เกมแรกของผม นับเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ มีอุปสรรคมากมาย แต่ผมก็ดีใจที่พวกเขาผ่านมันไปได้ และถึงเวลาที่เราจะได้เล่นเกมนี้กันแล้ว แล้วก็มีผู้คนใน X เนี่ยได้มาตอบกลับว่า เอ่อ พี่ครับ ผมขอโทษจริงๆที่ต้องแสดงความเสียใจด้วยว่าเกมนี้มันเป็นครั้งแรกของคุณ ฉันเชื่อว่ามันเป็นไม่ใช่ ฉันเชื่อว่าไม่ใช่ความผิดของคุณหรือผู้พัฒนาเกมหรอก ที่ทำเกมมันออกมาได้แย่มาก ฉันเชื่อว่ามีการทุ่มเทมากมายเพื่อให้เกมนี้นั้นสำเร็จนะ แต่มันก็แค่แบบว่ามาผิดที่ผิดเวลานะครับ คุณแซนเดอร์เนี่ยตอบกลับมาว่า เอาละฉันไม่สนใจหรอกว่ามันจะเป็นงานหนักของคนเก่งๆหลายคนที่สร้างเกมยอดเยี่ยมนี้มาได้ยังไง แต่ทำไมฉันต้องสนใจด้วยล่ะกับไอ้คนบ้าคนประหลาดที่ไร้ความสามารถและเกลียดเกมนี้ ไอ้พวกนี้มันก็เป็นแบบนี้ล่ะ มันเป็นเรื่องปกตินะ คือเขาใช้คำว่า talentless freak ก็คือแปลว่าเหมือนแบบพวกคนบ้าคนเพี้ยนที่ไร้ความสามารถอะไรแบบนี้นะ ฉันแน่ใจว่าฉันจะสนุกกับการเล่นมัน และฉันจะไม่แลกอะไรกับมันทั้งสิ้น และหลังจากนั้นคอมเมนต์เหล่านี้ก็ถูกซ่อนนะครับ แล้วก็เรียกเก็บเงินสำหรับใครที่อยากจะเปิดคอมเมนต์นี้ในราคา แปด ดอลลาร์ และมึงเชื่อไหมว่ามีคนกดเข้าไปเพื่ออ่านคอมเมนต์จากสิ่งที่เขาโพสต์ออกมาเว้ย <laughs> หลังจากที่เข้าไปส่องโพสต์ที่เขาเรียกเก็บตังค์ถึง แปด เหรียญเนี่ย ก็ได้มีผู้คนเข้าไปสรรเสริญเยินยอมากมาย อย่างเช่นท่านแรกก็บอกว่าขอบคุณสำหรับที่สร้างเกมที่มัน dog ass ขนาดนี้มาให้นะครับ แล้วก็ฉันขอโทษด้วยจริงๆ แต่ฉันไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้ เพราะฉันไม่ได้เป็นตัวแทนของผู้พิการยังไงล่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าใช่ฉันยินดีด้วยกับการสั่งซื้อล่วงหน้าของทั้ง สิบ คนที่จะได้มาสนุกสนานเล่นกับคุณน่ะ แต่ดูจากจำนวนแล้วมันคงจะไม่ผ่านถึงซีซั่นสองยังไงล่ะ <laughs> คือค่อนข้างถมถุยนะครับ สุดท้ายนี้เอง firewalk studios เนี่ยก็ได้แสดงความเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเขาสนับสนุนอุดมการณ์แห่งความชั่วร้าย และการรวมเอาทุกฝ่ายมาเข้าไว้ด้วยกัน เกมดังกล่าวมีการออกแบบตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก DEI ที่น่าเกลียด ผลักดันอุดมการณ์ข้ามเพศผ่านการรวมคำสรรพนามสำหรับตัวละครแต่ละตัว ในในคือในในในฝั่งของผู้พัฒนาเนี่ยก็แน่นอนมันก็มีการแบ่งออกเป็นสองฝั่งอยู่แล้ว ในหลายๆสตูดิโอหรือฝั่ง เป็น developer เกมเองเนี่ยเขาก็มองว่าไอ้แนวคิดแบบเนี้ยมันไม่ใช่ความเท่าเทียมเคารพกันที่ถูกต้อง เพราะว่าอย่างที่ผมพูดเกือบทุกคลิปแล้วก็เพื่อนๆน่าจะเข้าใจดีว่ามันก็แค่เป็นการที่เหมือนเราผลักดันใน รูปแบบหนึ่งเพื่อไปเบียดเบียนและยัดเยียดให้อีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการรวมกันและก็การเคารพกันอย่างเท่าเทียมที่แท้จริงนั่นแหละมันคือการเรียกว่าใช้ความดีของทุกๆฝ่ายมารวมกันโดยที่ไม่ได้เหยียดหรือไม่ได้ขีดกันเพศใดหรือสภาพใดเลยโอเคไหม ทั้งหมดนี้สรุปแล้วทั้งหมดนี้ก็ได้กลายเป็นหายนะในวันที่เกมเปิดตัวนะครับเพราะว่า ผู้เล่นปฏิเสธเกมนี้อย่างชัดเจนและส่งสัญญาณบอกทางสตูดิโอ ได้ชัดเจนมากจากตัวเลขของผู้เล่นตามข้อมูลของ SteamDB เกมนี้มีจำนวนผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด คน และตอนนี้ผมตอนที่ผมกำลังอัดอยู่นี่ยอดผู้เล่นเหลือเพียง สองร้อยหกสิบเจ็ด คนเท่านั้น หลายๆคนที่ชอบถามผมว่าไอ้พวก woke เนี่ยมาเล่นเกมกันด้วยเหรอวะมันมีเกมเมอร์ที่เป็นคนแบบ woke จัดๆแบบนี้จริงเหรอ ถึงพยายามทำเกมที่จะเสิร์ฟคนกลุ่มนี้มาขนาดนี้นะครับ คุณก็จะเห็นจากตัวเลขแล้วว่ามันมีไม่ถึงสามร้อยคนด้วยซ้ำเว้ย ในขณะที่ฝั่งที่ไม่ชอบการยัดเยียดความเท่าเทียมแบบนี้เนี่ยมีสูงถึงหลักสิบล้านคน นี่มันไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าคู่ต่อสู้ด้วยซ้ำ สิ่งที่จะส่งสัญญาณบอกนายทุนและทีมสร้างต่างๆว่าเขาควรจะเลือกทำเกมแบบไหนออกมา จริงอยู่ผู้สนับสนุนแนวคิดแบบ woke จัดๆเนี่ยมันคงไม่ได้มีแค่สามร้อยคนหรอกเพียงแต่ว่า สำหรับเกมเมอร์เนี่ย โลกของความสนุกของเรามันไม่ใช่ที่ที่คนบางคนจะเอามาเล่นการเมืองหรือใส่ agenda บางอย่างให้เพราะเกมเมอร์ พูดกับคุณตรงไปตรงมาแล้วว่าเราไม่ต้องการแนวคิดที่ยัดเยียดแบบนี้เพราะฉะนั้น นโยบายเจ๊งแล้วเจ๊งอยู่เจ๊งต่อไปยังคงไม่จบแค่นี้เพื่อนๆ Concord ไม่ใช่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความหายนะแน่นอนเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะพาไปคุยกันต่อกับเกม Dustborn <laughs> เกมที่ชาว woke ภูมิใจนำเสนอแต่ตอนนี้มีผู้เล่นเพียงแค่ยี่สิบเจ็ดคนเท่านั้นเองอะเพื่อนๆสงสัยเขาจะหนีไปเล่น Concord กันหมดนะครับเลยทำให้ผู้เล่นตกลงเหลือแค่หลักสิบเท่านั้นเองนะครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปยังไงก็ตามสนับสนุนกันง่ายๆในการกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทางด้านล่างนี้และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูหนังเล่นเกมดูซีรีส์อย่างมีความสุขและรักษาสุขภาพกันด้วย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ฝ่ายต่อต้านนะครับผมสำหรับวันนี้ Talk Control ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครับบ๊ายบาย สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม